เจนนี่เผยภาพอัลตร้าซาวด์น้องยูจินก่อนคลอด ลูกสาวจ้ำม่ำแก้มเยอะมาก ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นับถอยหลังรอที่จะได้พบหน้าลูกสาวคนแรกกันทั้งครอบครัวแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งฉลองวันครบรอบรัก1 ปีกับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลไปหมาดๆล่าสุดเจนนี่ก็ได้เผยภาพอัลตร้าซาวด์น้องยูจินที่จะมีกำหนดคลอดวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์ให้รัวๆ พร้อมกับบอกด้วยภาพอัลตร้าซาวด์ออกมาดูจ้ำม่ำมาก เพียงแค่เห็นผ่านจอยังหลงรักขนาดนี้ เชื่อเลยว่าถ้าคลอดออกมาแล้วน้องยูจินต้องทำเอาคุณพ่อคุณแม่หลงจนไม่อยากจะห่างไปไหนอย่างแน่นอน สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ